Academy of Heroes เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Academy of Heros เกมนี้คือ RPG เชิงกลยุทธ์สามก๊กแนวโรงเรียนเหนือธรรมชาติ ที่ผสมผสาน Romance of the Three Kingdoms Cross School Story Cross Turn-Based RPG โดยเล่าเรื่องในโรงเรียนลึกลับที่นักรบสามก๊กได้ถือกำเนิดใหม่ เป็นนักเรียนผู้มีพลังเหนือธรรมชาติในหลากหลายภาควิชาเช่นการแพทย์ทหารดาราศาสตร์
교재의 이 치는 진 실과 선의 의미야.
หรือการกระจายเสียง พร้อมการออกแบบตัวละครสไตล์แฟนตาซีที่มีสัดส่วนสมจริง และกลิ่นอายวัฒนธรรมย่อยแตกต่างจากลายเส้นโคเอก อี เอส ดี แบบดั้งเดิม ผู้เล่นสามารถสะสม และฝึกฝนตัวละครเพื่อสร้างทีมโรงเรียนของตนเอง องค์ระบบการเล่นโดดเด่น ด้วยการต่อสู้แบบผลัดตาเชิงกลยุทธ์ ที่ผสมกับสงครามพิชิตปราสาท ในรูปแบบ เอส จี ทั้ง พี วี อี ที่มีเนื้อเรื่องโรงเรียนผูกเข้ากับตำนานสามก๊กภารกิจท้าทาย กิจกรรมประจำวัน และการประมูลรวมถึง พี วี พี หลากหลายโหมดอย่างการจัดอันดับการแข่งทัวร์นาเมนต์ และการต่อสู้ระหว่างกีฬาทำให้เกมมีทั้งความร่วมมือการแข่งขัน และการสะสมที่ต่อเนื่องในโลกแฟนตาซีสามก๊กเหนือธรรมชาติแห่งนี้